แฟนตา
เอ้ยยายผมอยากเออ
แฟนตาบริ
เอา
เอ้ย
ยายบอกแล้วอย่าทำของแตก
ลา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  เฮ้ยนั่นมันเซเว่นเปิดใหม่นี่ไปตามเพื่อนแป๊บ ฮัลโหลโดม
ฮะเออเอออะไรวะ
ตื่นได้แล้วมีเซเว่นเปิดใหม่อยู่หน้าบ้านพวกเราดิจะไปปะ
ไหนวะเออพาไปดูหน่อย
โอ้โห กูว่ามามาอาบน้ำก่อนดีกว่าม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 าอาบน้ำก่อนดีกว่า
สภาพสภาพกูไม่ไม่น่าไปเซเว่นได้นะ
เออมามาอาบน้ำก่อนเพื่อนมาอาบน้ำก่อน
ไปกูโดดเลย
ลงมาบุ๋ม
โอ้ โห
โอ
มีมีฮอจอดด้านบนด้วยนะ
้ เซเว่นอะไรเนี่ยเซเว่นเถื่อนปะเนี่ยไอ้เหี้ย
มึงขับเลยกับกูนั่ง
อ่าได้เอานั่งดิ
เออ เออทำไมกูนั่งท่านี้วะเนี่ย
อ๋อพอดี รถมันออกมาใหม่อ่ะเออ
เออก็เจ๋งดีนะเว้ยรถ
อื ม
โอ้ยกูเริ่มปวดหัว
ไม่ต้องจอดให้เนียบแล้วเซเว่นเนี่ย ไม่เป็นไงล่ะ เออลงมาลงมา
โอ้โหดู
โอ้โหเซเว่นอะไรเนี่ยมี
เซเว่นอีเลฟเว่น
โชคโชนไปด้วยเลือดโอ้โห
Coffee in a Domo เก้าสิบเก้าเก้าสิบเก้าดอลลาร์เลย
เฮ้ย กำลังรถเหรอกาแฟกำลังรถไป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 รีบเข้ากันดีกว่า
เอ้ย
เออ
เหรอ แล้วพนักงานไปที่อะไรวะนะ
โอ้ย พนักงานเป็นไรวะ
เอ้ย โอ้โอ้ลูกค้าลูกลูกลูกค้าอะไรนี่ เอ๊ะ เอ๊ะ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  รับอะไรดีล่ะล่ะ
กูว่าคนคนที่นี่แม่งเพี้ยนเพี้ยน
จริงยายเอ้ยหน้ายายเนี่ยเหมือนกับคนดังในโซเชียลเลยว่ะยาย
ยายชื่ออะไร
อย่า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  ยายชื่อ
กูว่ากูว่าไปดีกว่าไอ้เหี้ยไปดูของดีกว่าเดี๋ยว้
โอ ยายเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลานหลานหลานยายยายชื่อแกรนนี่
แกรนนี่ด้วยนะอืมยายแกรนนี่
แบรนด์นี้เลยนะ
คุ้นๆนะน่าจะเป็นคนดังนะยายเป็นคนดังป่ะเนี่ย
ใช่
ก็ประมาณนึงนะยายรับจ็อบเซเว่นเป็นพนักงาน
ใช่ปะ โห อ๋อตอนนี้เป็นพนักงานอยู่ได้ได้เงินเยอะไหมเนี่ยพนักงานเซเว่นเนี่ยยาย
นี่นึงนะ โคตรเยอะเลยได้เงินวันละบาท
เออแล้วยายแล้ว
เออแล้วมีอะไรแนะนำให้ผม
มีอะไรแนะนำนะ ใช่
บ้างเพราะว่าพวกผมก็ไม่เคยเข้าเซเว่น
อืม ยายมีอะไรแนะนำงั้นเหรอ
ใช่ละ
ยายมีนี่เลย ชุดสูทใหม่เอี่ยม
โห
ของส่งตรงมาจากวากันเด
คืออะไร
วากันเด
ฮะ
คุ้นๆนะ
วากันเดคุณคุณนะวากันเดนี่
ชุดทำมาจากไวเบรนุม
ไวเบนมอ๋อไวเบนม
เออไวเบรนุมมันนุ่มมากเลยนะ
ไวเบนุม
แล้วแล้วนี่ตัวเท่าไหร่เนี่ยกี่ดอลเนี่ย
โอ้โหตัวละแสนล้านดอลนะ
ตัวเท่าไหร่
โห
โอ้โหไอ้เหี้ย
อันนี้อันนี้ผ่านนะเขาผ่านแล้วกันนะ ไม่ไหววะ
กูทำงานมาสามชาติกูก็ไม่ได้ซื้อหรอกไอ้เหี้ย
แต่มันคุ้มมากเลยนะหลาน
เราได้ เราได้เดือนละสิบดอล
เดือนเดียวแม่ง
แล้ว พอมีกาแฟไหมยายช่วงนี้ง่วงอ่ะ
เจ้าอยากได้กาแฟรสอะไรล่ะ
กาแฟโดโมที่มันโปรโมทอยู่ตรงข้างร้านเซเว่น
อืมเนี่ยกำลังโปรโมทเนี่ย
อ๋อโปรโมทอยู่เหรอโทษทีกล่องมันยังไม่มา
นั่นนั่นน่ะ
เอา
เอา
แล้วจะติดป้ายทำแป้อะไรวะ
ติดเหมือนกันแหละ นี่เรามีสูตรมาแนะนำ
งั้น
สูตรไดนาไมต์ตั้งอยู่ตรงนี้
อันเนี้ยโอ๊ย
โอ้ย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 
โอ๊ยยายยายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยายขอวางใหม่ก่อน เดี๋ยวมันอาจจะ
เออ
ระเบิดได้
ยายไหนขอพาไปดูหน่อยโอ้โหถ้ากูไม่หันหลังนี่กูไม่เห็นเลยว่ามีรองเท้าขายด้วยในเซเว่น
โอ้โห รองเท้ารองเท้ายี่ห้อเดียวหมดเลยเนี่ย
โอ้กล้องก็มีทีวีก็มีอีก
โอ้โห กล้องรุ่นอะไรเนี่ยฮาตาริไหมเนี่ย
โอ้กล้องกล้องฮาตาลิ
เออ
หลานอยากซื้ออะไรก็ซื้อนะ
โอ้ย
โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดมโดมโดมทำอะไรน่ะ
นี่หลานทำอะไรอ่ะเออ
อ๋อไม่มีอะไร
ไม่ไม่มันเมื่อกี้มันหล่นมันหล่น
ไม่มีอะไร
ทำอะไร
เมื่อกี้มันหล่น
ของของหล่นของหล่น
มันหล่นมันหล่นมันหล่นของมันหล่นเฉยๆ
โห ยางรถยังมี
โอ้ย
เออ
ขายล้อแม็กได้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
แล้วนี่คืออะไรเนี่ยยายฮัลโหลยาย
นี่อะไรจ๊ะ
เอายาย
อ๋อเดี๋ยว
เหี้ยอะไรวะเนี่ยยามเหี้ยอะไรวะ
ยายขอจัดวางไว้นึง
แล้วนี่แล้วนี่คืออะไรยาย
ตอนนี้คืออะไร
ไหน
เนี่ย
ตอนนี้อะไรเนี่ยเนี่ย
อ๋อ มันเป็นที่ของผู้จัดการนะนะ
อ๋อ
หลานลงไปไม่ได้หรอก
เออเออโดนโดนมันเอาเอาเฮ้ยเอา
เฮ้ยเอา
หลานลงไปเหรอ
เอา เอา เร็ว
หลานอยู่ไหน
ไปด้วย ติดอยู่ด้านล่าง กดลิฟต์กดลิฟต์
บอกแล้วว่าอย่าลงไป
เอา
โอ้ย ยายฆ่ากูทำไม
เออยายแล้วพอจะมีเครื่องดื่มชูกำลังไหม
เครื่องดื่มชูกำลังเหรอ
ทางนี้ยายทางนี้เออ
อ๋ออ๋อ เดี๋ยว
โอ้ย
โอ้ยริปเปอร์แดงยายมันเป็นได้ไงเนี่ย
อ๋อไม่ไม่ไม่นี่มันกล่องผู้จัดการไม่ต้องไปยุ่งนะ
ไหนขอ
เราจะมีแนะนำคือเครื่องดื่มชูกำลังเดี๋ยวแป๊บนึงยายหาก่อน
โอ้โห
ว่ายายแล้วนี่มันคือเหี้ยอะไรวะยาย
โอ้โห มันกระจัดกระจายอย่างงี้มั้ยเนี่ย
อ๋อนี่มันเป็น น้ำน้ำเด็กน้ำเด็ก
โอ้ย
ที่มี
น้ำเด็กเหรอ
ที่มีรูอยู่ตรงตาที่มีรี
น้
อ๋อ
รูอยู่ตรงตาเราสามารถกินตรงตาได้
ำน้ำเด็ก
ไหนขอเอามาดูดิ
นี่เห็นไหม เรากินได้หลายทางอ่ะกินทางแขนขาดก็ได้
ไม่มีแขนด้วยนะ โอ้ได้ตะ
เก็บมาดีกว่า
เก็บไปดีกว่าไม่เอาไม่เอาอันนี้ไม่เอาอันนี้เจ๊จะไม่ยุ่ง
โอ้อันนี้มีแฟนต้าสีเขียวด้วยเนี่ยนี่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 
นี่เครื่อง นี่ไงเครื่องดื่มชูกำลังแฟนตา
เอ้ยยายผมอยากเอา
แฟนตากรี
เอา
เอ้ย
ยายบอกแล้วอย่าทำของแตก
ยาย เดี๋ยวเครื่องดื่มไว้ที่หลังแล้วกัน ผมอยากกินผลไม้อะมีผลไม้แบบอะไรบ้างอะ
ผมขอ ผลไม้อ่ะเออ ผลไม้อ่ะ
โอ้โหผลไม้ มีหลากหลายรูปแบบ
เอ้ยนี่
คือ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายสั่งมาจากที่ไหนเนี่ยคุณคุ้นไหม
เออ ไอ้เหี้ยแม่งหน้าเหมือน
โอ้ สั่งมาจากโรงงานเต้เอ็กเซนไปไหม
ไม่เลย
เฮ้ยโหคุ้นคุ้นนะเนี่ย
จะเอาแตงโมสักลูกไหมล่ะ
แตงโมเอ้ยเดี๋ยวเราเอาสักลูกดีกว่านะโดมเนาะเอาไว้กินแบบช่วงหน้าหนาวอะ
ได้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 
แล้วรู้สึกคนแม่งยืนอยู่ตรงนี้นานแล้วนะเนี่ย
โอเค
อ๋อนี่ลูกค้าประจำอะเขาชอบมายืนทำอะไรก็ไม่รู้
เออ ฮะ มองหน้ามีมองหน้า
ฮึเฮ้ย
ใส่อยากมีมุ
ฮึโดม เอาปะ
อืม
อืม
เอาดิ
ซัด
มาอุ้ยเอา
อืม อืมอืม
อุ้ยอุ้ยกูกูเอ้ย
อืมเอา
นั่นเสียงอะไรน่ะ
ไม่มีอะไรยายไม่มีอะไรเออเดี๋ยวงั้นฉันเอาน้ำนี้แล้วกันนะ น้ำ
เดี๋ยวฉันเอาเบียร์
ฉันเอานมดีกว่าเออ
ฉันอยากกินเบียร์ ฉันอยากกินเบียร์
นม นมสักกล่อง
ทำทำไมพวกเวมันไม่ตกเป็นร้านแบบนี้เนี่ย
นี่
อ่านมหนึ่งกล่องแล้วก็แตงโมหนึ่งลูก
โอเคเดี๋ยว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 
อัน
ขอเบียร์สักขวดครับ นี่ของนอกด้วยเอา
ไม่มีใครเห็นไม่มี
เสียงอะไรอ่ะ
ไม่มีใครเห็นงั้นเอาเอ้ยเอานี้ไปสัก สักอันดีกว่า เอาล้อรถไปด้วย เอาเอาทีวีด้วยดีกว่าเนาะโดมทีวีด้วยอ่า
เออเอาไปหมดเลยไปไปเปลืองตังค์
ทีวีด้วยเอานี้ด้วยเอากล้องด้วยเอากล้องด้วยเอากล้องเออ
เอาไว้หมดเอาไว้หมด
เอากล้องเอากล้อง หนังสือเออหนังสือสักเล่มอีกอ่ะ
เอา ไปไปคิดตังค์เลยยาย
ยายคิดตังค์เลยหมดนี้เท่าไหร่เอ้ยยายยายผมเอาเสื้อด้วยเสื้อฮับไลท์ เนี่ยเสื้อนี้อันหนึ่งด้วย
แต่ร้านน่ะแต่ร้านน่ะ
อ่ะ อ่ะไม่เป็นไรยาย เนี่ย
ไป
แต่ร้านหลานมีเงินเหรอ
ยาย คิดตังค์เลยยายเร็วคิดตังค์เร็ว
หนีหนี ตังค์เลยคิดตังค์เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยายตีแรงไปโอเคเดี๋ยวยายคิดเงินก่อนเดี๋ยวยายค่อยแนะนำ
ยายทำไรอ่ะ
คิดเงินอะไรวะเนี่ย
ยายคิดเงินไง เช็คเช็คของโอเค
รอง
อ่ะตกลงเท่าไหร่ยายเร็วๆ
รองเท้า
หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านร้อยล้านร้อยล้านบาท
โอเคยายเดี๋ยว
ผมเซ็นไว้ก่อนบ้านผมอยู่ยายไปโทร
เซ็นไว้ก่อน <laughs> เนี่ยยายบ้านผมอยู่ตรงนี้เองเนี่ยใกล้ๆเนี่ยเซ็นไว้ก่อนได้ไหมเนี่ย
เออตอนนั้นบ้านหลานล่ะ
อืมอืมเดี๋ยวเดี๋ยวพามาดูนี่ก่อนไปไปไปเร็ว
อ่า
หลานอยากได้เครื่องขับขี่ใช่ไหม
เอา ขวดเบียร์
อ่าใช่ใช่
จักรยานอะไรอย่างงี้ใช่ไหมโอ
ใช่ใช่
ยานพาหนะยานอยากได้ยานพาหนะแบบขี่
เคเดี๋ยว ยายพาไปแนะนำระวังหมาเนี่ย
ไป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 
โหที่นี่หมาดุ
นี่ไง
จักรยาน
รถจักรยานมีหลากหลายรูปแบบรุ่นออกใหม่สุด
โห กูจะ
หลากหลายรูปแบบเหมือนมีแต่แบบเดียวกันหมดเลย
โอ้โห
แล้วดูจักรยานขึ้นสนิมนั่นไอ้สัตว์
มันขับได้อย่างดีเลยนะ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมช่วยเชื่อมไหมเนี่ยยาย
แล้วล้อมันมีแต่เหล็กไม่มียาง
โอ้ยเดี๋ยว
เอาของเข้าบ้านก่อนเด้อเอาของเข้าบ้านก่อน
ไอ้
ดิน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  รอรถรอรถทีวีด้วยทีวีไปด้วย รอรถนี้เผื่อไว้เผื่อยางแตกเวลามาเซเว่นมันจะได้มาแบบ
เฮ้ย
<laughs> มึงต้องขับรถมาอีกแล้วเนี่ยมึงต้องขับรถมาอีกแล้วเนี่ยโอเครองเท้า
คือ
ไนกี้อาดิดาส
ยายผมขอเครื่องคิดเงินกลับบ้านด้วยนะ
นะอย่าหลานว่าไงนะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยหายไปไหนเนี่ยขโมยเหรอ มันหายไปไหนวะ
Two thousand years later.
ไปไปเราไปทักทายยายก่อนก่อนกลับไหนๆก็
โอ้ย โอ๊ย
อุ๊ย ไม่มีใครเห็นนี่ฮัลโหลยาย
ช่างมัน เออยาย
ว่าไงหลาน
เป็นไงขายดิบขายดีไหมเนี่ยช่วงเนี้ย
โอ้ไก่ดีมากถึงขนาดมีคนมานอนอยู่ตรงนู้น
อืม อืมก็ดีแล้วยาย
ขายดี จมกองเลือดพอดีผมอยากเป็นพนักงานที่นี่ต้องทำไงวะ
ต้องทำไงบ้างยาย
เป็นพนักงานที่นี่เหรอ
ไม่ยายตอบนานยังวะเนี่ยคิดนานยังวะเนี่ย
ยายทำอะไรล่ะ
ก็แบบนี้ไง